เราไม่ต้องรอให้ลูกหลานมาดูแลเรานะ เราควรจะดูแลตัวเราเองก่อนนะ ช่วยตัวเราเองก่อนดีที่สุด ตอนนี้ก็ปลดเกษียณมาแล้วประมาณสิบปีค่ะ ตอนนั้นคิดว่านะสุขภาพยังดีอยู่ อายุยังไม่เยอะก็ ลืมสนใจตัวเอง แล้วตอนนี้เราว่างเราก็หันมาดูแลตัวเอง เพราะว่า ใครจะมีเงินมากแค่ไหนก็แล้วแต่สู้สุขภาพดีไม่ได้ นะฮะสุขภาพเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ เราก็ไปเจอตัวยาตัวหนึ่งชื่อ Herb Me เนี่ยเป็นตัวช่วยเหมือนกับต้นไม้เนี่ยต้องการปุ๋ย เพราะตอนนี้เราก็ให้ปุ๋ย คนรู้จักกันนะก็ถามว่าพี่ไปทำอะไรมาหน้าตาสดใสขึ้น ตอนนี้นะทานไปก็รู้สึกว่าดีขึ้น เราก็อยากจะแนะนำนะเพื่อนๆที่นะยังไม่ทราบว่าจะทานยาอะไร ก็หันมาทานตัวนี้ลองดูสิคะ ตัวยาตัวเนี้ยนะฮะที่จะช่วยเราได้ นะเราก็เลยนำมาบอกนะเพื่อนๆนะพี่น้องทุกคนที่มีญาติหรือตัวเองนะก็ ลองใช้ดูบ้างนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะ